สวัสดีท่านผู้ที่ติดตามมุนอา Channel ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้มาจีบสาวไม่ได้มาหลอกจีบหนุ่มบาบาบาแล้วแต่ใจนะวันนี้นะคะจะมาทำการสัมภาษณ์นะคะในหัวข้อคุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะโอ้โหนี่แรปหรือเปล่าคะพี่เอมพูดเร็วมาก โอ้ยก็คิดยังไงเหรอไม่รู้สิเพราะว่าเป็นคนถาม <laughs> มีคนบอกว่าพี่ดัดเสียงด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวการพูดอย่างนี้ถือว่าเป็นการดัดเสียงด้วยเหรอคะมันเป็นการดัดจริตมากกว่าการดัดเสียงนะคะ คนแรกนะคะกูไม่ใช่คนสวยนะคะจริงๆถามไปแล้วนะคะแต่ว่าคลิปเก่ามันมีปัญหาก็ต้องมาอัดใหม่นะคะ มาดูกันนะคะเราถามว่าคุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะซึ่งเกมเราไม่แน่ใจว่าเขียนอย่างนี้หรือเปล่าแต่น่าจะเขียนอย่างนี้นะคะตอนนั้นเล่น Facebook เขาบอกว่าเกมไม่ได้เขียนด้วยสอเสือกรันนะแต่เป็นเขียนด้วยอย่างอื่นเหมือนไลท์ก็ไก่กรัน ฮะ ก็ไก่กรันไลท์เดี๋ยวได้เหรอวะใช่เหรอแล้วก็จะคิดอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันก็แล้วแต่คนนะคะแล้วแต่คนจะเขียนนะคะเขาตอบว่าน่าเบื่องับน่าเบื่อ น่าเบื่อก็น่าจะโดนจีบเยอะจนเบื่อหรือว่าอาจจะไม่อยากมีแฟนก็ได้นะคะคนนี้ก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่ขี้เบื่อนิดนึง เราไม่ได้แบบว่าผู้หญิงขี้เบื่อไม่ดีนะผู้หญิงขี้เบื่อก็ดีนะแก คนถัดไปนะคะแอนจี้ใบเฟิร์นนะคะจำชื่อได้อยู่คุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะก็น่ารำคาญนะพี่เอมน่ารำคาญอันนี้ก็น่าจะโดนจีบบ่อยจนรำคาญหรือไม่ก็อาจจะเคยโดนจีบแล้วนกประกอบอันนี้ไม่ได้ว่านะพี่แค่พิจารณาเฉยๆหรือไม่ก็ไม่อยากมีแฟนอันนี้ก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่น่าขี้เบื่อขี้รำคาญอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ใช่ผู้หญิงน่าเบื่อน่ารำคาญนะคะผู้หญิงขี้เบื่อขี้รำคาญคือ ไม่ชอบอะไรที่จู้จี้จุกจิกเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ คนถัดไปนะคะเราต้องไปเร็วๆนะคะเนื่องจากว่า คลิปมันจะมีปัญหาอีกนะคะตอนนั้นอัดไปประมาณ20นาทีคลิปนั้นมีปัญหาได้แค่10นาทีก็ต้องอัดแค่10นาทีนะคะคนถัดไปนะคะพุทซีเฮดนะคะ อีเจพุทของทุกคนนะคะที่เคยมาโผล่ใน channel ฉันนะคะคุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะก็ รู้สึกว่าฉันสวยค่ะมีความมั่นใจด้วยมีความสนใจฉันด้วยเอามีคนสนใจฉันด้วยเมื่อกี้ฉันจะพูดว่ามีความมั่นใจแต่ว่าลืมไปว่ายังอ่านไม่จบก็เลยแบบงงๆหน่อยก็มันน่าค่ะเจ เจนี่ไม่ใช่เป็นพี่ฉันนะเป็นน้องฉันนะคะแต่ว่านางชื่อใช้นะว่าเจพุทธนะคะก็ต้องเรียกว่าเจพุทธนะคะอะไรประมาณนี้นะคะมีการตอบด้วยนะคะว่าอะไรประมาณนี้ก็มีความมั่นหน้านะคะอันนี้สนิทกันสามารถพิจารณาแบบร้ายแรงได้นะคะก็มีความมั่นหน้านะคะแล้วก็มีความที่แบบมั่นใจนะคะมั่นหน้ามั่นใจเหมือนกันไหม มั่นหน้าก็คือฉันมั่นใจว่าหน้าฉันสวยประมาณนี้นะคะหรือว่ามั่นใจก็น่าจะแปลว่ามั่นใจที่จะแค่แกมั่นใจที่จะแสดงออกอะไรอย่างนี้นะคะมันน่าจะไม่เหมือนกันเนาะหรืออาจจะเหมือนกันก็ได้ พิจารณานะคะอินนี่เป็นเสือสาวแน่นอนค่ะเรียกอินนี่เลยนะคะอย่าเรียกเพื่อนอย่างนั้นค่ะมันไม่ดีค่ะคุณพุทธนะคะอาจจะเป็นเสือสาวก็ได้นะคะเสือสาวคืออะไรเสือสาวก็คือผู้หญิงที่กล้าลุยนะคะกล้าลุยนี่ไม่ใช่เดินไปตบหัวผู้ชายอะไรอย่างนี้นะคะกล้าลุยก็คือเดินเข้าไปจีบผู้ชายเช่นบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมึงคนนั้นหล่อมากเลยกูชอบกูเดินไปจีบกับการอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เดินไปจีบอันนี้คือเสือสาวนะคะคือลุยเองไม่ต้องจีบกูอยาก จีบใครกูจีบเองกูชอบใครกูจีบเองอะไรประมาณนี้นะคะ คนถัดไปนะคะลืมกด thank you ให้นางนะคะเดเลปุยฝ้ายอันนี้ไม่ได้ถามนะคะจำได้อยู่ผีมีหัวน่าจะถามนะคะเห็นคำตอบ คุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะ ก็น่าจะเป็นเรื่องดีค่ะเพราะมีคนมาจีบส่งรูปเขินมาให้ด้วยนะคะส่งติ๊กเกอร์เขิน ก็แสดงว่าคนนี้อาจจะไม่ค่อยโดนจีบนะคะเพราะว่าเขาบอกเป็นเรื่องดีการที่ไม่โดนจีบมันก็โอเคนะมันก็โอเคเพราะว่าบางคนโดนจีบเป็นหน้าจนรำคาญอะไรอย่างเงี้ยถามว่าฉันโดนจีบเคยโดนจีบจนรำคาญไหมก็เคยนะแต่พอไม่มีใครจีบก็จะรู้สึกเหงาๆนิดนึงเพราะไม่มีใครคุยด้วยอะไรประมาณนี้นะคะคุยคนเดียวก็ได้ค่ะ พิจารณานะคะอาจจะเป็นเสือสาวด้วยแล้วอาจจะเป็นผู้หญิงธรรมดาด้วย เสือสาวกับผู้หญิงธรรมดาแตกต่างกันตรงไหนผู้หญิงธรรมดาก็คือ ฉันจะชอบใครก็เรื่องของฉันแกก็จีบฉันเองสิอะไรอย่างนี้เสือสาวคือฉันลุยเองอะไรประมาณนี้นะคะแตกต่างกันแค่ตรงนี้นิดเดียวนะคะ คนถัดไปนะคะ คอแครสนะคะนี่คำถามอยู่ตรงนี้นะคะคุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะเบื่อค่ะสั้นๆแต่ได้ใจความนะคะเป็นผู้หญิงขี้เบื่อนะคะไม่ใช่ผู้หญิงน่าเบื่อนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะแสดงว่าโดนจีบบ่อยซึ่งตัวก็สวยนะคะตัวอวตารนะคะสวยนะคะตัวจริงอาจจะสวยก็ได้หรือว่าโดนแซวโดนล้อบ่อยโดนผู้ใหญ่เฒ่าๆแก่ๆล้อบ่อยจนเบื่อน่ารำคาญอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะเป็นได้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจนะคะเราไม่ใช่เขาเราก็คิดในด้านของเขาไม่ได้คนถัดไปนะคะมินนี่นะคะ คุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะ ก็รู้สึกเฉยๆค่ะค่ะมันเป็นเรื่องปกติอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติใช่ค่ะการโดนจีบเป็นเรื่องปกติค่ะโดยเฉพาะเรื่องปกติของผู้หญิงสวยๆนะคะเราจะโดนจีบแล้วก็โดนโรคจิตนะคะโดนซาแซงตามติดอะไรประมาณนี้นะคะส่วนผู้หญิงที่หน้าตาธรรมดาคือทุกคนหน้าตาไม่ใช่ไม่สวยนะคะทุกคนหน้าตาธรรมดานะคะอย่าบอกคนนั้นว่าคนนั้นไม่สวยเลยดั้งแมบเขาก็มีจุดเด่นนะคะเขาดั้งแมบก็เรื่องของเขาอะไรประมาณนี้เขาฟันเหยินก็เรื่องของเขามึงไปดัดฟันให้เขาไหมล่ะ มันต้องพูดอย่างนี้นะคะเราอย่าไปแบบว่าเฮ้ยคนนั้นแม่งน่าเกลียดมากเลยแกดูดั้งแมบอะไรประมาณนี้ พวกแบบน่าเกลียดแน่นอนมันไม่ดีนะคะการที่เราไปพิจารณาคนอื่นเราต้องดูตัวเองก่อนนะคะเช่นไปด่าเขาดั้งแมบตัวเองนมแบนอย่างนี้มันก็ไม่โอเคนะคะถ้าด่ากับเพื่อนๆมันก็โอเคมันเล่นๆกันสุขได้แต่ถ้าเราไปด่าคนไม่รู้จักมันไม่โอเคนะคะเพราะว่าการที่เราไปด่าเขาในด้านที่มันผิดมันคือเราก็ผิดเราก็นิสัยไม่ดีเหมือนกันเราจะไปด่าใครเราต้องดูตัวเองก่อนเราจะไปด่าหน้าตาของเขามันก็เรื่องของเขาเราไปด่าเขาดั้งแบบแกจะไปศัลยกรรมให้เขาไหมล่ะแกไปซื้อซิลิโคนแท่งซื้อกระดูกหมาใส่ให้เขาไหมล่ะ กระดูกหมา <laughs> กระดูกหมายัดใส่จมูกได้เลยเหรอวะหรือว่าแกไปด่าเขานมแบนแกจะไปซื้อซิลิโคนใส่นมให้เขาไหมล่ะ จริงไหมสนใจทำไม หรือว่าจะด่าว่าอะไรดีอ่ะด่าพวกเพศที่สามแบบไม่มีจุดๆไม่มีหออย่างเงี้ยแกจะไปตัดให้เขาไหมล่ะไปเฉือนให้เขาไหมล่ะ อย่าไปสนใจนะคะพวกนี้มันเป็นพวกที่แบบ ปากหมาปากปูปากไก่นะคะคือพูดไปเราไม่รู้เรื่องหรอกค่ะเราอย่าสนใจดีกว่าเหมือนฉันก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ว่าฉันหน้าดำทำไมหน้าดำแล้วจะทำไมอ่ะ ก็คือกูดำก็สวยได้อะไรประมาณนี้ไม่เห็นเกรดหรอเกรดผิวแทนไม่สวยเลยอันนั้นเกรดก็ไม่ใช่กูไง <laughs> นอกเรื่องแล้วมากับเรื่องเดิมดีกว่า เขาบอกว่าเฉยๆเป็นเรื่องปกติก็ปกติโอเคปกติอ่ะคำตอบนะคะปกติ คนถัดไปนะคะ มีหรือเปล่าอันนี้นะคะน่าจะ disarm นะคะโอเคถูกต้องคุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะ คือแบบหนูคุณคิดได้ไงยังไม่รู้จักกันเลยเห็นฉันง่ายเหรอดอกนะคะโหดอกใส่คำว่าดอกด้วยนะคะ ถ้าไม่รู้จักแล้วมาจีบก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่าคนเรามันก็มีสิทธิ์ที่ชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะคะอยู่ดีๆไม่รู้จักมาจีบฉันฉันก็ไม่ชอบก็เป็นสิทธิ์ของฉันจริงไหม หรือว่ารู้จักกันแล้วเป็นเพื่อนฉันมาจีบฉันฉันไม่เอาเพราะว่าฉันไม่เอานี่คือไม่ใช่แบบไม่หล่อไม่เอาอย่างนี้นะคะคือความเป็นเพื่อนของเราอาจจะมากกว่าความรักก็ได้นะคะความรักของเพื่อนอาจจะมากกว่าความรักของแฟนอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคคนถัดไปนะคะคนสุดท้ายมั้งคนนี้ จ้าจ๋านะคะจ้าจ๋าหรือเปล่าหรือว่าอ่านจ้าจ๋าน่าจะจ้าจ๋านะคะคาวาอิเดสึหรือเปล่าแล้วก็ CH นะคะคุณคิดยังไงกับการโดนจีบในเกม LINE Play คะตกใจค่ะตอนแรกแต่ก็ไม่ได้แฟนกันนะคะไม่ได้แฟนกันนะคะก็คือคุยกันแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันคือเป็นแค่คนคุยสถานะแค่คนคุยแค่นั้น ก็ได้นะคะแล้วแต่คนนะคะคนเรามันคิดไม่เหมือนกันนะคะ แล้วขอจบคลิปด้วยการเปิดชื่อตัวให้ดูนะคะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากเลยว่าพี่เอ็มชื่ออะไรนะคะตัวชื่ออะไรนะคะพี่เอ็มชื่ออะไรถามว่าพี่เอ็มชื่ออะไรนี่กูงงใจมากเลยนะคะพี่เอ็มชื่ออะไรคือเดี๋ยวเมื่อกี้ที่เรียกชื่อกูนี่คือไม่รู้จักชื่อกูจริงๆใช่ไหม งงเนาะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะจะกด dislike ก็ไม่ว่าอะไรนะคะคนเรามันก็ต้องมีไม่ชอบคลิปบ้างนะคะหรือว่ากดแชร์ก็ได้นะคะแล้วก็ถามว่ากด Subscribe นี่กดข้างล่างได้ไหมก็ได้นะคะหรือจะกดตรงมุมซ้ายขวาเอ้ยมุมซ้ายขวานี่กูสับสนแล้วมุมซ้ายก็ได้นะคะส่วนมุมขวานะคะจะเป็นคลิปแนะนำนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเผื่อใครที่ชอบคลิปฉันมากนะคะกดกระดิ่งค่ะติ๊ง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 แล้วก็คลิปอาจจะพูดเร็วเกินไปนะคะมันเป็นอรรถรสของฉันฉันก็อยากจะแก้ไขแต่มันก็แก้ไขไม่ได้มันเป็นนิสัยส่วนตัวไปแล้วเป็นสันดานแล้วค่ะง่ายๆค่ะแล้วก็การพูดคำหยาบก็จะพยายามที่จะไม่พูดอะไรที่ เมื่อกี้ขอโทษนะคะเมื่อกี้ลืมดู แม่งดับปุ๊บตกใจเฮ้ยคลิปดับเหรอเอาไม่ใช่นะคะมาพูดต่อนะคะ เรื่อง พูดคำหยาบนะคะก็จะลดมานิดนึงนะคะแล้วก็จะใส่คำเตือนไว้หน้าคลิปให้ตลอดนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังของไม่ใส่นะคะเนื่องจากโทรศัพท์ memory card เต็มนะคะขอใส่ ขอเปลี่ยน CPU คอมใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะทำการใส่ intro แล้วก็ใส่คำเตือนให้นะคะมีคนถามพี่เอ็มคะเพลง intro พี่นี่เพลงอะไรคะเพลงของฮยุนอานะคะอ่านว่าฮยอนก็ได้นะคะฮยอนหรือฮยุนก็ได้นะคะแต่ส่วนมากเขาเรียกว่าฮยุนใช่ไหมเพลงของฮยุนอานะคะ เพลง How Did นะคะเท่าไหร่หรือเปล่า How Did <laughs> เฮ้ย How much จะเท่าไหร่ มันไม่ใช่แล้วคุณนี่มั่วภาษาเรียนจนเอ๋อละโอเคก็ขอลากันที่ตรงนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ